ต่อกันที่ข่าวนี้ครับที่คุณเฟรนช์ฟรายเกริ่นไปเมื่อเบรกที่แล้วกับลุงเฮี้ยมจับแมวฟาดพื้นจนแมวตายนะครับล่าสุดวันนี้เนี่ยลุงไปมอบตัวแล้วแต่ก็ยังยืนยันคำเดิมนะครับว่าคิดว่าสิ่งที่ตัวเองทำไปไม่ใช่เรื่องผิดอะไรเพราะว่าแมวเข้ามาในบ้านของลุงเองครับ ชายอายุ หกสิบแปด ปีที่ทำร้ายแมววันนี้เข้าไปมอบตัวกับพนักงานสอบสวนที่สน.ทุ่งสองห้องแล้วนะครับโดยระหว่างที่เข้าพบตำรวจผู้สื่อข่าวก็พยายามไปถามนะถึงเรื่องที่เกิดขึ้นลุงบอกว่าตอนนี้เนี่ยตนกลายเป็นคนดังแล้วมีกล้องมาถ่ายเยอะก็เป็นเรื่องดี ไม่ได้รู้สึกว่าสิ่งที่ทำเป็นเรื่องผิดอะไร ต่อมาหลังจากสอบปากคำและรับทราบข้อกล่าวหาด้านในนานกว่าหนึ่งชั่วโมงนะครับทางคุณลุงก็เดินออกมาพร้อมกับเอาหนังสือพิมพ์มาบังหน้าละ
ค่ะ อ๋อ นี่ไง
ตอนออกอ่ะ
ค่ะ
เอาหนังสือพิมพ์บังหน้าตอนเข้าเฉยๆนะ
อืม
แต่ตอนออกมาเป็นแบบนี้บอกว่าไม่ให้ผู้สื่อข่าวถ่ายถ้าใครจะสัมภาษณ์ให้ประมูลราคาค่าตัวถึงจะยอมให้ข่าวนี่ลุงบอกแบบนี้ ขณะที่นักข่าวก็พยายามถามต่อนะครับถึงเรื่องที่เกิดขึ้นว่าเอายังไงมันเป็นยังไงทางคุณลุงบอกว่ารู้สึกเฉยๆกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะขอไปสู้คดีก่อนส่วนเรื่องการชดใช้ค่าเสียหายที่เจ้าของแมวเรียกเงิน ห้าหมื่นสามพัน บาทคุณลุงปฏิเสธที่จะตอบถึงประเด็นนี้
อย่าเพิ่งถาม
ค่ะรู้สึกผิดไหมลุง
ลุงมัน ลุงมันจบไม่ได้เพราะเราเป็นผู้ต้องหาแล้วลุง
อย่าเพิ่งถามอ้าวช่องอื่นให้เสนอตัวราคาให้เท่าไหร่
โอ้ลุงจะเอาตังค์ไปทำไมเนี่ยเอาเท่าไหร่จะเอาเท่าไหร่
อ้าว อ้าว
เอาไป
ให้
ลุงจะเอา
จ่าย
ใครให้สูงกว่ากูก็ไป
เท่าไหร่
อ้าวเออใครให้สูงกว่า
ไม่รู้สึกจะเอาไปจ่ายค่าแมวหรือเปล่าเนี่ย
เออรีบไปไง
เอาไปจ่ายค่าแมวหรือไง
เอาจ่ายค่าแมวปะเนี่ย
ไม่เกี่ยวเลย
อืม
เอาให้ชนะคดีก่อนเถอะ
ตอนนี้ เออ
เราพร้อมชดใช้ค่าเสียหายไหมสมมุติว่าเราทำผิดจริง
อย่าพูดเรื่องเสียหายอย่าเพิ่งพูด
คิดคิดคิดว่าชนะไหมลุง
จบทีละเรื่อง ทีละปัญหา
ด้านตำรวจบอกว่าวันนี้ผู้ถูกกล่าวหาได้เข้าสอบปากคำรับทราบข้อกล่าวหาสองข้อนะครับก็คือหนึ่งทารุณกรรมสัตว์และสองทำให้เสียทรัพย์ที่เจ้าของแมวเขาไปแจ้งความไว้ก่อนหน้านี้พร้อมกับมีการพิมพ์ลายนิ้วมือก่อนที่ตำรวจจะปล่อยตัวลุงกลับไปนะครับเนื่องจากคุณลุงเนี่ยเดินทางเข้ามารับทราบข้อกล่าวหาด้วยตัวเอง โดยในวันที่ สิบสี่ ธันวาคมนี้จะนัด ให้ผู้ต้องหา มีการส่งฟ้องที่ศาลแขวงดอนเมืองนะครับเบื้องต้นเนี่ยเจ้าตัวสารภาพว่าเป็นคนก่อเหตุจริงๆแต่อ้างว่าก็ตนเป็นเจ้าของบ้านน่ะแมวบุกรุกเข้าบ้านคุณลุงเองตนก็มีสิทธิ์ที่จะทำแบบนั้นครับ